สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศเกือบ70 ล้านนะครับ เพราะคนที่จะมาสมัครเป็นผู้แทนราษฎรนี่ มึงต้องโลปัญหาของชาติไม่ใช่มึงโลเฉพาะแต่ปัญหาหรือในเขตเลือกตั้งมึงถ้ามึงโลแต่ปัญหาเขตเลือกตั้งมึงมึงตั้งใจจะเลือกเพื่อจะมาดูแลเขตเลือกตั้งมึงให้มึงไปสมัครกับนั้น
มีรายงานว่าดร.ไตรรงค์ สุวรรณคีรีกรรมการสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เปิดเผยว่า ผมขอมีลมหายใจเป็นของตนเองใส่เสื้อฟ้าเป็นครั้งสุดท้าย 38 ปีกับพรรคประชาธิปัตย์เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 27 ตุลาคม 2565 ผมได้ให้เลขาส่วนตัวไปยื่นหนังสือลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์พร้อมกับทุกตำแหน่งในพรรคประชาธิปัตย์แล้วครับผมลาออกทั้งๆที่ยังรักพรรคประชาธิปัตย์อยู่แต่ผมไม่ได้รักที่ตัวตึกหรือตัวบุคคลผมไม่เคยยึดมั่นในสิ่งลวงตาเหล่านั้น ที่ผมรักคืออุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้ประกาศไว้ในวันก่อตั้งพรรคเมื่อปีพ.ศ. 2489 จึงได้เข้าเป็นสมาชิกพรรคมาตลอดเวลา 38 ปีอย่างไรก็ดีผมยังเชื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุและปัจจัยอุดมการณ์ปี 2489 ทั้ง 10 ข้อจึงต้องมีการปรับปรุงให้เข้ากับยุคให้เข้ากับบริบทใหม่ๆของประเทศและของโลก ที่สำคัญที่สุดคือเพื่อล้อมกรอบมิให้ผู้บริหารหรือสมาชิกแสดงท่าทีทำให้ประชาชนเข้าใจผิดในอุดมการณ์เช่นต้องไม่มีใครมีท่าทีให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าพรรคตั้งตัวเป็นศัตรูกับทหารของชาติเพราะทหารในปัจจุบันแตกต่างไม่เหมือนกับทหารสมัยก่อนแล้ว ส่วนศัตรูของอุดมการณ์ต้องเขียนใหม่ให้ชัดว่าไม่ใช่เฉพาะเผด็จการทหารแต่หมายรวมถึงเผด็จการรัฐสภาด้วยและในนโยบายต่างประเทศต้องเขียนใหม่ให้ชัดว่าเราจะเป็นมิตรกับทุกประเทศแม้ว่าระบอบการเมืองการปกครองจะแตกต่างจากของเราที่กำลังใช้อยู่เป็นต้น แต่ต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้อธิปไตยของชาติต้องถูกครอบงำโดยประเทศอื่นอย่างเด็ดขาด ซึ่งทั้งหมดนี้ผมได้พูดให้สมาชิกและผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์ฟังโดยละเอียดแล้วเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2565 ที่โรงแรมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพรรคก็ได้พยายามปรับปรุงจุดยืนและท่าทีคล้ายๆอย่างที่ผมเคยแนะนำไว้อยู่บ้างคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพรรคประชาธิปัตย์แต่ก็ยังมีพรรคการเมืองอื่นๆอีกหลายพรรคที่มีจุดยืนด้านอุดมการณ์ที่ตรงใจกับของผมที่ผมอยากสนับสนุนโดยเฉพาะมีอยู่หลายพรรคที่เกิดใหม่จากคนที่ต้องการออกจากพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเหตุผลที่ไม่สามารถจะบอกใครได้เพราะเกรงใจกัน แต่เมื่อไปตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาก็ได้มีการประกาศจุดยืนแห่งอุดมการณ์พร้อมมีนโยบายปฏิรูปหลายประการเหล่านี้ทำให้ผมเห็นด้วยและอยากสนับสนุน ผมจึงอยากขอโอกาสมีลมหายใจเป็นของตนเองสักครั้งหนึ่งในบั้นปลายชีวิตทางการเมืองของผมเพื่อจะได้สนับสนุนพรรคการเมืองใหม่ๆที่ใหม่กว่าพรรคประชาธิปัตย์การแสดงออกจะได้สามารถทำได้อย่างเปิดเผยจะได้ไม่รู้สึกว่าผมแอบเป็นกบฏลับๆต่อพรรคประชาธิปัตย์เพราะผมยังรักและสนับสนุนอุดมการณ์ประชาธิปัตย์แต่ก็จะสนับสนุนพรรคการเมืองอื่นๆทุกพรรคที่ผมเห็นด้วยกับอุดมการณ์และนโยบายจะยินดีให้ความช่วยเหลือตามที่ถูกร้องขอโดยไม่หวังผลอะไรเป็นการตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าแก่แล้ว จนถึงปัจจุบันนี้ได้มีพรรคการเมืองใหม่ๆมาขอคำปรึกษาไปแล้วถึง5พรรคครับ ส่วนการสนับสนุนช่วยเหลือหลายๆพรรคควรจะทำอย่างไรนั้นมันเป็นศิลปะที่ผมเรียนรู้มาและจะลองนำมาปฏิบัติดูในรูปแบบที่ว่าต้องรวมมิตรและแยกศัตรูในเชิงอุดมการณ์ให้ชัดเจน ถ้าได้ผลก็ดีถ้าไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรเพราะผมยึดถือคำว่าสันโดษตามภาษาพระที่สันโดษแปลว่าได้ก็ดีไม่ได้ก็ได้ไม่ใช่ตามภาษาคนที่หมายถึงการอยู่คนเดียว และผมเป็นเพียงคนตัวเล็กๆคนหนึ่งจึงไม่คิดว่าทำให้พรรคประชาธิปัตย์ต้องเสียหายเพราะพรรคเขามีบุคลากรมากอยู่แล้วส่วนมากก็มีความสามารถตามความเห็นของผู้บริหารและผมก็ไม่เคยจะทำร้ายพรรคหรือพูดจาใดๆให้พรรคต้องเสียหายและเสียน้ำใจกันอย่างไรก็ดีผมก็ยังคงต่อต้านและปฏิเสธทั้งพรรคการเมืองและนักการเมืองที่ใช้โวหารแบบปลิ้นปล้อนโกหกตอแหลใส่ความหลอกลวงหน้าอย่างหลังอย่างเป็นพวกเล่นการเมืองเพื่อหวังผลทางการเมืองมากกว่าผลประโยชน์ของชาติที่ควรจะเป็นผลประโยชน์สูงสุดเพราะผมเห็นว่าคนเช่นนี้ลงมาเล่นการเมืองเพื่อประโยชน์ของตนเองและพรรคพวกโดยการอ้างชาติและประชาธิปไตยเพื่อเป็นการบังหน้าและให้ประชาชนหลงผิดในสาระสำคัญเท่านั้น โดยเนื้อแท้แล้วคนเช่นนี้เป็นพวกที่พร้อมจะขายชาติเพื่อแลกเงินพร้อมจะทำลายและบิดเบือนคำสอนอันเป็นหัวใจของศาสนาต่างๆเพียงเพื่อให้ได้คะแนนเสียงจากคนที่โง่ๆตลอดจนเป็นพวกที่พร้อมจะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งในที่ลับและที่แจ้งเพื่อเปลี่ยนระบบการเมืองการปกครองของประเทศให้เป็นระบอบสาธารณรัฐที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขซึ่งเป็นระบบที่แสนจะไม่เหมาะกับบริบทและประวัติศาสตร์ของชาติไทยหากแต่จะนำมาซึ่งความแตกแยกที่รุนแรงศีลธรรมจะตกต่ำการไร้ยางอายในการทำชั่วจะมีมากขึ้นเหมือนอย่างหลายประเทศทั้งในเอเชียและในลาตินอเมริกา เพราะผมเห็นว่าอธิปไตยและเอกราชของชาติอาจจะเกิดความเสียหายได้ถ้าประเทศต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของนักการเมืองที่มีคุณสมบัติเลวๆดังกล่าวข้างต้นก็โดยที่นักการเมืองอย่างนั้นจะเป็นคนที่เห็นแก่ลาภเงินยศและสรรเสริญของตนเองและพรรคพวกมากกว่าเกียรติยศและศักดิ์ศรีของประเทศ ที่พูดเช่นนี้เพราะได้เห็นตัวอย่างมาแล้วว่าครั้งหนึ่งพวกเขาเคยแอบทำการตกลงลับๆที่จะอนุญาตให้มหาอำนาจบางประเทศมาตั้งฐานทัพในประเทศเพื่อจะได้สะสมอาวุธไว้ข่มขู่บางประเทศที่พวกเขาแย่งชิงความยิ่งใหญ่ในการเป็นเจ้าโลกกันอยู่ในปัจจุบันนี้ โชคดีที่เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์มีคณะองคมนตรีและมีสถาบันกองทัพทั้ง3เหล่าเป็นเกราะกำบังให้ประเทศของเราจึงไม่ต้องตกอยู่ในสภาพเหมือนประเทศยูเครนอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน ผู้ที่แอบทำความตกลงลับๆ MOU ดังกล่าวบางคนได้เสียชีวิตไปแล้วขอให้ทุกคนจงอโหสิเพราะไม่มีท่านใดจะได้บุญเท่ากับอภัยทานผมไม่ได้พูดแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ตรัสไว้เช่นนั้นครับ หมายเหตุผมยังคงเป็นมิตรที่ดีของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะเป็นคนดีอยู่เหมือนเดิมทุกประการโดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับแต่ขอให้ทุกคนโปรดทราบเจตนาบริสุทธิ์ของผมว่าการลาออกในครั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการประสานกับพรรคการเมืองอื่นๆจะได้มีพลังและมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการเคลื่อนไหวแบบเงียบๆเพื่อจะได้ตะล่อมให้บ้านเมืองเดินหน้าไปในทิศทางที่ผมเห็นว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดโดยที่ผมไม่หวังอะไรเป็นการตอบแทนโดยส่วนตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดๆซึ่งผมเคยแจ้งความในใจส่วนตัวนี้ให้คุณจุรินทร์หัวหน้าพรรคและคุณนิพนธ์รองหัวหน้าพรรคทราบแล้วเมื่อตอนที่ท่านทั้งสองมาเยี่ยมผมที่บ้านพักหลังการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดสงขลาและชุมพรครับ